สื่อมวลชนที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทองอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ทราบข่าวว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้มีการเสนอชื่อพันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ถามว่าข่าวนี้เป็นความจริงหรือไม่ และถ้าหากกำลังมีการ เสนอชื่อ พันตำรวจเอกศิรสันเยื้อนสงวนชัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์จริง ก็ต้องถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า พันตำรวจเอกดังกล่าวนั้นเดิมชื่อสุประชัยผุยแก้วคำ ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดียิงวัดพระแก้ว ในสมัยเหตุการณ์เผาบ้านเผาเมือง กลุ่มนปช.ปิดล้อมกรุงเทพ ซึ่งขณะนั้น พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ได้ไปติดตามจับกุม พันตำรวจโทสุประชัยผุยแก้วคำและได้นำตัวไปส่งและคุมขังที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ปรากฏว่านายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีการปล่อยตัว นายตำรวจดังกล่าว และไม่มีการดำเนินคดีใดๆในสมัย รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี และมีข่าวว่าได้รับการเสนอชื่อให้เป็นถึงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นั้น เป็นการกระทำที่สมควรหรือไม่ ผมจึงขอร้องเรียนไปยังพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเพื่อได้โปรดตรวจสอบว่ารายชื่อตำรวจที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินำขึ้นโปรดเกล้านั้นมีรายใด ซึ่งมีส่วนพัวพันกับเหตุการณ์ยิงวัดพระแก้วซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นห้องพระของในหลวงและเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตอันเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยพุทธทั้งประเทศ จึงขอให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีได้โปรดตรวจสอบเรื่องนี้โดยด่วนที่สุดขอกราบขอบพระคุณ